สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับ
อะไรนะ
มา
<laughs> 3 2 1
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา
SuperThai
SuperThai
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ Tadalee SuperThai ครับ
สวัสดีครับ เพลงไทย SuperThai ครับ
สวัสดีครับปีนา SuperThai ครับ
สวัสดีครับนินจา SuperThai ครับ
วันนี้มาพร้อมกับเพลงใหม่
ใช่
ใช่ครับ
ไอ้น้องเสือสี่คนนะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ครับผมก็เพลงใหม่ของพวกเรา SuperThai นะครับ เป็นเพลงเดบิวต์แล้ว ซึ่งมีชื่อเพลงว่า
Run the Show
Run the Show
อะไรนะครับ
ทำไมถึงได้ชื่อเพลง
เพลงนี้ออกมา Run the Show
อ๋อ เพราะว่าต้องบอกว่าเราสี่คนเป็นน้องใหม่ในวงการเนาะ กับเพลงเดบิวต์ครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าเราเองก็อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะผลักดัน T-Pop ให้ไปสู่เวทีระดับโลกแล้วก็เติบโตขึ้นในอนาคตต่อไปด้วย เราจึงใช้คำว่า Run the Show ต่อจากนี้ครับ พวกเราเองก็อยากจะสร้างสีสันให้กับวงการ T-Pop มากขึ้นด้วยครับ
อย่างเพลงเนื้อหามันเป็นแบบไหนครับผมเนื้อหา
คือเพลงเนี้ยครับพวกเราตั้งใจว่าเราวางคอนเซปต์เพลงนี้เอาไว้คือ เราต้องการจะโชว์ตัวตนบุคลิกของพวกเราแล้วก็ความเป็น SuperThai ออกมาในเพลงนี้ให้มากที่สุด เพราะว่า เพลงแรกอะ Generate ของพวกเราอะคือเราโชว์ความสามารถไปแล้ว ซึ่งเพลงเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้ทุกคนเห็นมุมที่เป็นตัวตนของพวกเราบ้างว่าแบบพวกเราเป็นคนยังไง ซึ่ง เราก็เลยทำเพลงนี้ออกมาก็คือ Run the Show โดยที่ เราขาย character เลย เพลงนี้จะมีความสนุกสนานครับ มีความตลก มีความแปลก มีความฉีกบ้าๆบอๆทุกอย่าง ใช่ มีความแปลกอยู่ในนั้น ซึ่งก็ ตรงกับคอนเซปต์ที่เป็นตัวพวกเรา มันคือแบบ SuperThai คือสิ่งนี้เลย คือเพลงนี้เลย
ไม่ได้ถามไอ้เสือแต่ละคนความแปลกของเราคืออะไร
ที่เราบอกว่า
เสือตัวแรกความแปลกของเราใน
ความแปลกอะครับ
ตอนแรกแปลกละเอาไม่ใช่
จริงๆ ตอนแรกก็ไม่ค่อยแปลกแล้วครับ แต่ว่าอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็โดนหล่อหลอมมันก็เริ่มแปลกขึ้น
กลายเป็นแบบนั้นไป
เดี๋ยวนะเราบอกว่าเป็นสังคมหล่อหลอมตัวจริงเราไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นครับจริง ๆ ครับตัวจริงผมเรียบร้อย
จริงๆ คนอื่นเขาต้องพูดไม่ใช่เราพูด คนอื่นเขาจะมองเราแปลกเลย
เข้าใจไหม
โอเคโอเคเอาใหม่
ความแปลกในซิงเกิลนี้ซิงเกิลเดบิวต์เรา
ความแปลกในซิงเกิลนี้ผมว่า ฟังเขาเรียกว่าไงอ่ะตอนที่เพลงเราออกสตรีมมิ่งใช่ไหมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย SuperThai ทำไมรอบนี้ไม่มีดนตรีไทยเลย ทีเนี้ยเราก็มีเขาเรียกว่าไงเรามาใน part ของท่าเต้น ซึ่งถ้า dance performance หรือว่า dance practice ออกทุกคนน่าจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้น เรามาในการแหวกแนวก็คือเราเขาเรียกว่าไง infuse ในการแบบ fusion ท่าเต้นแบบเขาเรียกว่าไงดึงดาวอะไร
ไทยสไตล์
เข้ากับฮิปฮอป
เย้
ทำไมต้องเป็นท่านี้อ่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอดนตรีเราไม่ได้ใส่ดนตรีไทยลงไปในเพลงเหมือน Generate แล้วครับ เราก็อยากจะใส่ความเป็นไทยเข้าไปใน part ของดนตรีเพลงนี้มากขึ้น เราก็เลยคุยกันว่าโอเค อะไรที่เราสามารถใส่ได้อีกบ้าง นอกจากแบบว่า character ของพวกเรา มันก็คงเป็นท่าเต้นที่ชัดเจนที่สุดแล้ว ที่จะสื่อสารให้ทุกคนเห็นว่านี่คือไทยสไตล์อย่างแท้จริงของพวกเราด้วยเช่นกัน
อันนี้คือดึงดาวเสือเรา
ดึงดาว
อันนี้ทำท่าเสือเหมือนเสือของเรา character เราแล้วดึงดาว
character เราแล้วดึงดาว character เรา
เอ้ย
อันนี้ดึงดาวหรือตะกาย
อันนั้นของพี่ไทยของอันนั้นของพี่พี่นัทหรือเปล่าไอเนี้ยอันนี้มันน่ารักเกินไปนะ ของคุณคุณต้อง cool กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
เออเออ
เอาวะเอาวะเอาเอ้ย
ไม่เป็นไรอีกสามคนก็ต้องทำเหมือนกัน
อ้าว
แค่คนเริ่ม
เพลงไทยเพลงไทย
เอาเพลงไทยของเรา
ครับ
ความแปลกในของเรา
จริง ๆ ผมน่าจะปกติสุดแล้วแหละในเพลงนี้คือปกติเพราะว่าคนทั่วไปไม่คนทั่วไปเขาแปรงฟันนอกบ้านกันอยู่แล้ว
พี่ได้ยินที่พี่สื่อถามเมื่อกี้ไหมเขาบอกว่าให้คนอื่นบอกไม่ใช่ให้ตัวเองพูด
เพราะส่วนมากคนที่บอกว่าปกติอ่ะ
จะไม่ปกติ
เออจะไม่ปกติ
ไม่ปกติครับคือแบบคนทั่วไปก็ถือแปรงสีฟันอันใหญ่เท่านี้ แปรงฟันอยู่นอกบ้านเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า
เออ
อันนี้ปกติเห็นไหมไม่มีอะไรแปลก
อันนี้ต้องให้คนอื่นพูด
ดีช่วยกันดึงสติต้องดึงดาว
ดึงดาวไม่พอดึงสติด้วยตอนนี้
ประมาณนั้นนะครับก็คือใน MV มันก็จะมีความแปลกความฉีกเหมือนที่เราบอกซึ่งก็สำหรับของผมนะที่ผมรู้สึกว่าแบบมันแปลกที่สุดในเพลงนี้ก็คือการที่นั่นแหละครับ ถือแปรงสีฟันอันเท่านี้พร้อมกับยาสีฟันประมาณนี้ แล้วก็แปรงสีฟันอยู่นอกบ้าน
แปรงฟันอยู่นอก
แปรงฟันอยู่นอกบ้านอะไรอย่างนั้นน่ะมันก็จะมีความฉีกทุกคนก็แบบเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ตื่นมารับแดดตอนเช้า
ไปทำอะไรตรงนั้นอะไรเงี้ยก็คือแปลกแปลกดีครับสำหรับผมผมชอบ part นี้มาก
แล้วเนี่ยท่าเสือของเรา
ดึงดาวเหรอครับ
character เสือของเราแล้วก็ดึงดาว
โอ้ยยากเลยอ่ะ
ยากเลยอ่ะ
เป็นแต่ดึงหน้า
นั่นแหละเข้าทางถนัดซะแล้ว
โอ้แล้วใส่หน้าฉันด้วยนะ
ดีนะฉันนั่งตรงนี้นะ
อะไรนะ
คำถามต่อไปครับ
เป็นอะไรที่แบบ
พี่นัทแปลกๆของนาย
ของผม
แปลกแล้ว
แปลกไหม
เอาผมแปลกแล้วเหรอครับโถ่ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ของผมมันจะเป็น feel แบบว่าเขาใส่ใน scene ของผมอะ character มันชัดมากก็คือเป็นเด็กขี้วายใช่ แล้วก็ถ้าดึงดาวผมต้อง keep character หรือว่า
ดึงดาวแบบพี่นัทอะ
ดึงดาวแบบพี่นัทอะ
ดาวผมเหรอครับ
เสือสุดหล่อเขาดึง
ดึงยังไงก็ให้มันหล่อเออดึง
อยากเห็นคนหล่อดึงดาวอ่ะดึงยังไง
เพราะว่าซิงเกิลแรกของเรา character มันหล่อไง
อ่ะอันนี้คนอื่นพูดแล้วนะ
เคม
ไวซะด้วย
เคมด้วย
ไวซะด้วย
แสดงว่าพี่นัทยอมรับใช่ไหมซิงเกิลนี้ว่าเราหล่อจริง เพราะว่าตอนแรกซิงเกิลแรกเขายัดเยียดหล่อเราก็เขิน
มันก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาครับ
ก็พอตัว
ใช่ก็พอตัวก็พอตัวนะครับ
นี่
อ่ะดึงดาวแบบเสือของเราเสือชมพูเราอ่ะเราหล่อสะกิดเพื่อนทำไมได้
อันนี้คุณต้องใช้พื้นที่เหรอครับ
อู้
อู้
เออ
อู้
ก็ยัง keep character ความแปลกอยู่ดี
ยังไม่ได้ความหล่ออยู่ ไม่อยากแปลกมาก
นี่ดู
อันนี้
แปลก จบอย่างของเรา
เจ็บก็จบแล้วครับ จะบอกว่าเป็นที่คาดหวังของเพื่อน
พวกคุณมาเหนือผมจะเหลืออะไร สำหรับผมเพลงนี้ต้องบอกว่ามันแปลกในหลาย ๆ มิติเนาะทั้งในเรื่องของตัวเพลงด้วยคือ มันเหนือความคาดหมายมากตรงที่ว่าทันทีที่เราต้องอัดเพลงนี้แล้วมันเป็น EDM ผมรู้สึกว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเสียงเราอยู่ในดนตรี EDM แบบนี้ มันเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างใหม่พอพูดถึง T-pop แล้วอะดนตรีป๊อปมันคือดนตรีที่ ฟังง่ายฟังสบายอายกตัวอย่าง Generate เป็นภาพง่ายสุด อันนั้นก็เป็นเพลงที่ฟังค่อนข้างง่าย แบบฟังได้ขับรถฟังได้แต่แบบพอมันเป็นเพลงนี้ปุ๊บ ร่างกายเรามันต้องขยับด้วยอ่ะมันเป็นเพลงที่แบบเรามันตื้อตาตื้อตื้อ
ร่างกายฉันเป็นอะไรเนี่ย
ใช่ไหมพี่ๆได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมขออนุญาตขายตรงก่อนเลยก็ แล้วก็เพลงนี้ความแปลกอีกอย่างหนึ่งของมันคือสไตล์ของ MV ครับเพราะว่ามันเป็นสไตล์ที่มันเป็นความตลกแต่มันก็มีความแฟนตาซีอยู่มากพอตัวเลยแล้วกันก็เป็นอะไรที่ใหม่กับพวกเรามากๆเช่นกันผมรู้สึกว่า นี่แหละคือสีใหม่ของพวกเราที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบไหน แต่พอมันออกมามันกลับกลายเป็นว่ามันคือพวกเราในอีกมิติหนึ่งแล้วกัน
So amazing
ใช่ประมาณนี้ครับผมนี่คือความแปลกของผมสำหรับผม
เสือของเรา
ส่วนเสือของผมเหรอครับ
เฮ้ยนินจาต้องทำสองอันเพราะนินจาเป็นเสือแบบ two-tone
เสือ two-tone เหรอครับ
เอออ่ะฝั่งขวาอันนึงฝั่งซ้ายแบบหนึ่งอ่ะ
อ่ะขอม่วงก่อน
ขอม่วงก่อนเหรอ
หมุนหมุนเก้าอี้มาหมุนเก้าอี้หมุนเก้าอี้มา
ขอม่วงก่อนเหรอครับ
ฝั่งนี้ฝั่งม่วงฝั่งม่วง
ฝั่งอันนี้ฝั่งม่วง
ฝั่งม่วงนะครับฝั่งม่วงนะครับ
อ๋อวันนี้เอาไอ้ตัวเล็กมาด้วยนี่ทุกคนเอาตัวเล็กมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวถือไว้ให้ถือไว้ให้
อันนี้เอาเราเอา
พลิกมาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้เอาหน้าฝั่ง
เอาขอม่วงก่อนใช่ไหมครับโอเค
ฝั่งม่วงนะ
ตรงเลย
ดึง
เอาจริงครับ
เออ อันนี้คือยังไงอธิบายด้วย feel ไหน feel ไหน
เพราะว่าคนอย่างฉันน่ะ SuperThai อ่ะ จะอยู่ในสายเลือดของทุกคนต่อจากนี้ยังไงล่ะ เพราะว่าพวกเราน่ะ
ยาวซะด้วย
แตกต่าง <laughs> แต่จะบอกให้รู้เอาไว้นะ ว่าพวกเรานี่แหละ
เป็นเสือเบี้ยวอ่ะ
คุยกับใครวะ
จะ run the show ต่อจากนี้ยังไงล่ะ
คุยกับใครวะ
สื่อสารกับใคร
สีม่วง
สีม่วง
อ๋อใช่อ๋อพูดกับอีก side หนึ่ง
เป็นอีก side หนึ่งของตัวเอง
กันเอง
อ่ะงั้นไหนขอดูฝั่งขาวหน่อย
หันฝั่ง
ขอดูฝั่งขาวหน่อย
หันฝั่งหันขาว
ฝั่งหันฝั่งฝั่งขาว
ขออนุญาตยืนนะครับ ต้องเก็บหมดไหมไม่รู้ขอยืนก่อนเลย 3 2 1โอ้โอ้ดึงดึง
เออพอแล้วไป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 
โทษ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 ประมาณนี้เสือผมมีสองด้านครับ
ด้วยความที่เราแปลกด้วยกันทั้งสี่คนมันเข้าใจในความ
เอ๊ะ
เออนะวันนี้มันเข้าใจมั้ย
ทุกคนอันนี้คนอื่นก็พูดนะว่าเราแปลก
ไม่ถึงเข้าใจว่ายังไงนะครับ
เข้าใจกันเองไหมหรือว่ายังไง
ก็ คิดว่าน่าจะอยู่ด้วยกันได้ดีนะครับ คิดว่าน่าจะเข้าใจกัน
ค่อนข้างจะทัน
ทำไมถึงใช้คำว่าคิดนะว่า
ค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็ทันกัน
ค่อนข้างจะทันกันขึ้นเรื่อยๆ
ทันกันขึ้นเรื่อยๆ
จากวันแรก
ทุกวันนี้ผมก็เบางานลงเยอะ พี่ๆก็โดดเด่นขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ ทุกวันนี้เขาเริ่มแบบโดดเด่น
เขาเริ่ม แห่งฤทธิ์เลย
แปลว่าคนเริ่มต้นความแปลกคือนินจา
คือเราเหรอ
ก็พูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะครับ
ไม่
แต่มันก็ไม่ถูกซะทีเดียวไงคุณ
ก็ดูจากที่เมื่อกี้ดึงดาวของนินจาแล้วทุกคนน่าจะพอคำนวณได้อยู่เนาะ
ก็พวกคุณมาเหนือแล้วผมก็ต้องไปอีกปะ
ฉีกไปฉีก
ต้องฉีกต้องฉีกต้องฉีกหน่อย
อย่างเนื้อหาเพลงมันเกี่ยวกับอะไรครับ
อืม
อืม
เอาจริงเหมือนเนื้อหาเหมือนเป็น introduce SuperThai ครับ แล้วก็เป็นเหมือนความเขาเรียกไงอ่ะ
ต้นแขวใกล้ฉัน
ต้นแขวไกลฉันเออ ไม่ได้จะโม้ดูไว้เลยรู้ไว้เลยของจริงไม่ต้องพูดเยอะ
ใช่
ไม่ต้องพูด
ใช่
We are super
เยอะ
We are super
ซุปเปอร์
Thai you
Thai
ใจ
know
เออ
ก็ไม่ได้ขี้อวดครับ แค่ผมมันเป็นด้านเดียวเฉยๆ
ใช่
ใช่แต่ว่า
นี่
story จริงๆที่อยากเล่าในตัว MV ก็คือพวกเราเด็กสี่คนอะจริงๆเราก็ใช้ชีวิตตามปกติแหละแต่ว่าด้วยความที่เรามีความฝันเหมือนกันเราก็เลยมาอยู่เหมือนเป็น
ใช่
feel มาอยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีวันหนึ่งมีกุญแจพิเศษตกลงมา
อื
โอ้
มันเปรียบเสมือนโอกาสของพวกเราครับพวกเราก็เลยลองใช้มันแล้วก็
ม
อืม
เข้าไปในความฝัน
อืม
แล้วสรุปว่าเป็นความฝันที่ มันเหนือจินตนาการใช่
เขาเรียกว่าเราได้ลองสิ่งใหม่ๆหลายๆ
ใช
ใช่
อย่างกุญแจ
่
เป็นเหมือน
พาเราไปหลายๆที่
กุญแจปลดล็อกประตูที่แบบพาเราไป
ประตูไปไหนก็ได้
พบเจออะไรใหม่ๆใช่
ใช่
ใช่คล้ายๆคล้ายๆประตูไปไหนก็ได้
ครับผม จนสุดท้ายเราก็กลับมาในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็
ไป
ต้องดูครับถ้าทุกคนได้ดู MV แล้วอะจะเห็นว่าตอนสุดท้ายอะกุญแจมันยังมีไฟเหลืออยู่
อืม
ซึ่งมันก็คือโอเคเราจะเริ่มเดินตามฝันแล้วนะเรากลับมาในโลกความเป็นจริงละ
ยัง spark
ยัง spark อยู่
ใช่ spark เลยเอาแล้วไงเธอ
มันก็เลย
เธอก็แรงไ
ก็แรงไป
นี่
ป
everything have the gimmick นะ
ใน MV อะพูดถึงลุคหน่อยลุคที่ปล่อยออกมา
โอ
โอ้
มีห้ลายลุคให้เลือกดู
ใช่
มันถ่ายทอด
คือเราเลือกเองเหรอหมายถึงว่าแต่
นี่เหรอ
เป็นการ อันนี้ใช่อวกาศคือเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเราก็ระดมคอนเซปต์กับ
อ่าใช่
เหมือนนักรบเลย
พี่ๆทีมงาน
นักรบ
ระดม
อย่างชุดที่ทุกคนเห็นอันนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกเลยว่าพวกเราต้องการที่เราจะฉีกแล้วเรา
ค่ะ
หลุดโลก
จะหลุดโลกใช้คำว่าหลุดโลกซึ่งใน MV เนี่ยเราก็จะโผล่กันที่ดวงดาวอวกาศ
เต้นบนอวกาศ
ใช
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นชุดแบบว่าเป็น
่
feel เหมือนหลุดโลกแล้วครับอันนี้คือชุดแบบอวกาศอยู่นอกโลก
ใช่
จริงๆยัง
เป็น
ใช่คอนเซ็ปต์
ไม่เต็มชุดนะ ของเต็มต้องมีหัวอันนี้
ใช่
ใช
ด้วย เพราะว่าพวกผมไปถ่ายที่ดวง
่
อื
จันทร์
ใช่
ม
มันดูเข้ากับเราสี่คนดีเนอะ
ครับผมว่าพอตัวเลย
อยู่อยู่แล้ว
มัน เป็น astronaut suit ในเวอร์ชันของพวกเรา SuperThai
อ่า
เออ ซึ่งมันก็แบบเท่
เท่
ใช่ครับ
แล้วก็สดใสในเวลาเดียวกัน
ก็ลุคนี้เป็นลุคที่ปล่อยออกมาเราปล่อยออกมาเป็นคอนเซปต์แรกเนาะที่ปล่อยออกมาเลยคือเราต้องการให้ทุกคนเห็นความเท่ก่อนพอพูดถึง SuperThai ปุ๊บทุกคนจะแบบเฮ้ยเท่
เออ
ลุคแรกปล่อยมาเท่แน่นอนเพลงสักพักลุคสองปล่อยมาปุ๊บอ้าวชุดนี้
นี่ชุดนี้
ใช่
สดใสขึ้นมา
สดใส
น่ารักเลยอ้าวคิด
ก็เลยเป็นแป๊ดๆเลย
เป็นแบบสปอร์ตนิดนึงอ่า
ดูไม่ถูกเลยใช่ คาดเดาไม่ได้แต่พอตัว MV ออกมาแล้วมันก็มีความแบบอ่ะเราก็เอาทั้งสองสิ่งเนี้ยทั้งสองสไตล์เนี้ยมาผสมผสานกัน
มีอีกชุดหนึ่ง
แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งด้วย
ใช่มีอีกชุดหนึ่งด้วยซึ่งอีกชุด
เป็นชุดที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของแต่ละคน
อืม
อันนั้นก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นชุด character
ใช่
อันนี้จะเป็นชุดบอกแนว street
อืม
street sport นิดนึงแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นชุด character ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง่
ใช
ในส่วนของชุดที่3เนี่ยมันจะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรชุดที่ อยู่ใน โซนของตัวเอง
ใช่
ใช้คำว่าอยู่ในโซนของตัวเองพื้นที่ของตัวเองใช่ครับใช่ครับเป็นแบบเหมือนแต่ละคนแต่ละสไตล์ของตัวเองที่อยู่ใน part ของตัวเอง
อย่าง MV เพลงนี้ไปไกลถึงประเทศจีนเลยนะครับ
ทำไมต้องไปถ่ายครับ
เป็นเรื่องของ production ด้วยครับที่เราคุยไว้เพราะว่า พูดตรงๆว่าแบบทาง ประเทศจีนเนี่ยเราก็รู้ว่าแบบประเทศเขาเด่นเรื่อง CG ด้วย แล้วเราอ่ะคอนเซ็ปต์เราต้องการที่เราจะหลุดโลก เราต้องการ CG เราต้องการ Visual Effect เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็เลยเลือกไปถ่ายทำที่นู่นเพราะว่าเราต้องการ production ที่มีความสามารถเรื่องแบบการทำ CG ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อีกอย่างก็คือเหมือนเขาเรียกว่าเราก็อยากลองอะไรใหม่ๆ
ใช่
ใช่ ก็เขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ของเราแล้วกัน
ใช่ครับ
ในการ
ไปถ่ายที่นู่นเป็นไงบ้างเบื้องหลัง
เล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ดุเดือดอยู่เหมือนกัน
สนุกนะฮะ
ซิ่งครับซิ่ง
โคตรซิ่ง
มันซิ่งเหมือนเดิม
สนุกสนุกแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าที่แน่นอนอย่างนั้นคือซิ่ง
ซิ่ง
ซิ่งมาก
คือเพราะว่าด้วยความที่ว่าพอมันเป็นต่างสถานที่เนาะมันเป็นที่ต่างประเทศมันทำให้เราต้องแบบว่ารูปแบบการทำงานอากาศสภาพต่างๆ มันก็เลยแบบเราจำเป็นต้องปรับตัวให้เร็วที่สุด
ใช่
ใช่แล้วก็แบบว่าโคตรซิ่งอีกแล้ว ซ้อม 3 วัน
ไปถ่ายเลย
ไปถ่ายเลยอีกแล้ว ไม่ใช่ว่าเราไม่เตรียมตัวนะพวกเราทุกคนเตรียมตัวทุกฝ่ายเตรียมตัวกันอย่างดี
ไม่มีใครถามเลย
ไม่มีใครว่าเลย
กังวล
ไม่ได้ร้อน
แกก็ว่าไปแกก็ว่าไป
ไม่ได้ร้อนตัว
แล้วทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบอ่ะทุกฝ่ายก็เตรียมพร้อมอย่างดี แต่ว่าด้วยความที่ว่าระยะนั้นอ่ะเราก็โปรโมทเพลง Generate ด้วย เราค่อนข้างใช้เวลากับ Generate เยอะมากๆ แล้วพอมา Run the Show ปุ๊บ เราก็เลยต้องมาแบบอ่ะจริง ๆ มันก็เสร็จนั้นแหละแต่เราก็มาเติมเติมประกอบประกอบจน 3 วันสุดท้ายด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
พอไปนู่นก็เหมือนที่บอก SuperThai มี miracle เสมอ
อืม
วันนั้นฝนก็จะตกถ่ายเสร็จซีนหนึ่งปุ๊บสั่ง cut ฝนตกบุ้ม
คือพอดีแบบ
พอดีครับ
มาก
ล้างซีนล้างซีน
ล้างซีนพอดี
คือแบบ cut ปุ๊บตกปั๊บวิ่งหนีเข้ามาอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือเราไม่ได้มีแบบ อะไรก่อนใช่ไหมทำพิธีอะไรก่อน
อ๋อลืมปักตะไคร้ครับ
พี่ครับ เอาจริงนะครับ
ไม่ที่จริงมีตะไคร้ขายเหรอ
อ๋อจริงๆพกไปในกระเป๋าเดินทางครับ
แสดงว่าเรารู้เราศึกษา
เอาผมพูดเล่นครับผมพูดเล่น
ธนาอย่านะเปิดประเด็นนะ
เอาแล้ว
เอาจริงนะพวกเราสี่คนอะตั้งแต่เริ่มทำงานในรูปแบบวงนี้มา เรายังไม่เคยไปไหว้พระร่วมกันเลย อันนี้
ไม่รู้เลยเหรอ
เป็นสิ่งเดียวที่นัดกันมาตลอดแต่ว่าเราไม่เคยได้ทำเลย
พูดกันบ่อยมากพวกเราแบบไปทำบุญกันไหม
ไปทำบุญกันไหม
ไปมันเหมือน
ตอนนั้นเหมือนจะสำเร็จแต่ก็มีคนหนึ่งหายไป พอสามคนมาปุ๊บหนึ่งคนไม่ว่างสองคนว่างสองคนไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นที่อะไรแล้วตอนนี้
น่าจะเป็นที่พวกเรานี่แหละ
แต่นี่พวกเรา
แต่ว่าพอเพลงเดบิวต์ปล่อยมาเราก็ตั้งใจว่าอยากไปมูเหมือนกัน
สักหน่อยสักหน่อยเนาะ
ไหนๆก็ใช้ชื่อนี้แล้ว
ใคร
ใครเชี่ยวชาญบ้าง
ใครเป็นแกนนำ
เอาจริงมันน่าจะคนละรูปแบบ
ใช่
คนละรูปแบบ
ใช่
คือ
หมายถึงว่า
แบ่งก่อนครับ
มีหลายศาสตร์
ไม่ตรงนี้ ผมเป็นคริสต์กับพระดา อันนี้เป็นพุทธ
พูด
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ใช่ พุทธ ผมเป็นคริสต์ไม่แต่แล้ว แต่ผมไม่ผมก็จะพูดว่าผมเป็นคริสต์ที่ไหว้พระได้
อ๋อ
แล้วผมก็ไปไหว้พระกับสามคนนี้มาแล้ว
ใช่
แต่นี่ไม่อยู่
ใช่
แล้วพอวันนี้อันนี้มาชวนจะไปปุ๊บ
นี่ก็ไม่ว่าง อะไรอย่าง
เงี้ย
มันก็เป็นอย่างนั้น
เป็นอะไรประมาณนี้แหละครับ
สามคนมีแนวทางเป็นยังไง
ไทยจ๋าเพราะว่าเราแสดงความเป็นไทยซิงเกิลต่อไปต้องแบบว่า
คือเทวสัมพันธ์เทวสัมพันธ์
ถ้าไทยในสไตล์ของผมอะการพูดถึงการแบบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ คือ ผมเป็นคนอย่างนี้ ผมเชื่อในเรื่องของการกระทำมากกว่า ถ้าสมมติว่าเราตั้งใจเราอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อในสิ่งที่มันจะตามมาหลังจากนั้นมากกว่า ถึงแม้ว่ามันจะต้องใช้เวลา แต่ว่า ผมเป็นคนไม่ค่อยไหว้พระ แต่ผมจะไหว้พระในบ้านมากกว่า คือพ่อกับแม่ใช่ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่อยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ยังรำลึกถึงเขาเสมอในทุกๆการกระทำที่ผมทำแล้วก็อยากให้เขาอวยพรพวกผมทั้ง 4 คน แล้วก็วง SuperThai ให้เดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีสติปัญญามากพอที่จะแก้ปัญหาในทุก ๆ อย่างได้ แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตหวังว่าเราสี่คนจะยังจับมือกันแล้วก็เดินหน้าต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนี่คือผม
แปลว่าทุกๆวันคุณจาก็จะบอก
ใช่ อย่างวันนี้เดินสื่อผมก็จะยกมือไหว้ก่อนออกจากบ้านว่าแบบพ่อครับแม่ครับวันนี้ผมมีเดินสื่อวันแรกนะ กับเพลงเดบิวต์ของพวกเรา SuperThai เพลง Run The Show ถ้าพ่อกับแม่อยู่น่าจะชอบยังไงก็อวยพรให้วันนี้ราบรื่นให้ผมหน่อยนะ อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ของผม
พี่นะ
จะเป็นแบบ
ของผมเหรอครับ
เทวสัมพันธ์ยังไงบ้าง
โอ้มูเยอะอยู่นะครับ
มูเยอะ
เพราะว่าที่บ้านก็ชอบมูเหมือนกันแบบว่า พระอาจารย์นู้นพระอาจารย์นี้แต่ว่าหลักๆเลยของผมก็คือจะ นับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งแล้วกัน
จริงๆจริงๆพูดได้นะ
พูดได้นะ
พูดได้นะพูดได้พูดได้
ก็ ผมเป็นคนที่นับถือพญานาค แล้วก็เฝ้าพญานาคอยู่ด้วยอะไรประมาณนั้น ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากพาพี่ๆแบบ กลับบ้านไปที่นครพนม แล้วก็ไปปีนเขาไปไหว้นาคีนาคาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะเดี๋ยวพี่น้ำมาคุยกับพี่เรานะ
ได้ครับ
ของผมเป็นลูกผสมนิดนึงครับ ลูกผสมนิดนึงคือคุณพ่อเป็นคริสต์คุณแม่เป็นพุทธ ผมถือบัตรประชาชนเป็นคริสต์แต่ว่าด้วยความที่เป็นลูกผสมก็เลย ทำหมดทำทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่จริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ไหว้พระบ่อยเหมือนกันไม่ได้มูอะไรเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นคนที่ก็คือ เอาง่ายๆก็คือเหมือนในโฮกปี๊บเลยครับทำอะไรก็ได้ขอแค่เป็นคนดี แล้วเราก็ไหว้เราประมาณนั้นครับ
เก่งเนาะโยงเข้า6ปีได้
เออโยงเข้าห้องปี
ขายของเก่ง
ขอแค่เป็นคนดี
ผมไม่ค่อยมูเท่าไหร่ไม่ค่อยมูเท่าไหร่
ของผมว่าของผมจะค่อนข้างคล้ายนินจา ที่ ตั้งแต่เกิดมาผมเป็นคนไม่เคยดูดวงเลย แล้วก็เขาเรียกว่าผมไม่ได้แบบเชื่อ 100%หมายถึงว่าไม่ได้แบบ ปุ๊บเอ้ยมู100%อะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ลบหลู่ผมก็ยังสวดมนต์ผมก็ยังอะไรอยู่ แต่ว่าก็นั่นแหละก็เราก็ไหว้พระในบ้านก็คือปาหมา ก็มีอะไรก็จะแบบเออปามาอย่างงี้ปามาอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเชื่อในการกระทำว่า ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีเราจิตใจที่ดีอะไรอย่างเงี้ยผลลัพธ์มันก็จะดีตามมา
ใช่ใช่
ใช่
ENFP
<laughs> เอ้า
ใช่
ENFJ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ซึ่งนั่นแหละครับก็ นะโมนะโมแล้วก็โอเคแล้วครับ สบายใจ
อ่ะล่าสุด
เมื่อคืนเห็นว่า
คืน
ทำอะไร
ประกาศ
อ๋อ เมื่อคืนคือการไลฟ์สดแล้วก็ประกาศการเดบิวต์อย่างเป็นทางการของพวกเรา SuperThai นะครับ
แล้วก็ประกาศสำคัญก็คือชื่อ
ชื่อแฟน
แฟนดอมใช่
ชื่อว่า
คับบี้
คับบี้
ครับบีส
คับบี้
คับบี้
CUBBIES ครับผม
C
คับบี้
คับบี้ใช่ครับ
I E S
ใช่ มันมาจากคำว่า cub ที่แปลว่าลูกเสือครับ คือพวกเราเป็นเสือ แล้วพวกเราเปรียบแฟนคลับของพวกเราเป็นลูกเสือ
เป็นกอง
แต่ว่าด้วยความที่เขามีหลายคน เดี๋ยวกลัวเขาน้อยใจอะไรเงี้ย แล้วก็เลยเติม B ตอนแรกเติม BY ไปก่อนครับ แต่ว่า
ตอนแรกเป็นคับบี้
มีหลายคนก็เลยโอเคเปลี่ยน Y เป็น IES
ใช่
มีหลายคนคับบี้ใช่
เป็นแบบกองทัพลูกเสือ
กองทัพลูกเสือ
เป็นแก๊งลูกเสือ
คือมันฟังดูน่ากลัวนะพอพูดว่ากองทัพแล้วพูดต่อท้ายลูกเสือ
<laughs> เป็นแบบ
หน้าเกรงขาม
ภาพลูกเสือเดินมาพร้อมกัน 100 ตัวเอง
เดินยังไงนะ ขอท่าเดินนะ
ทำไมเดินอย่างเงี้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวนี้นินจาเบางานแล้วเนาะมีคนเล่นแทนแล้ว
ผมเริ่มสบายแล้ว
โดดเด่น
โดดเด่น
ซึ่งพอประกาศแล้วแฟนๆว่ายังไงบ้าง
นี่
feedback มา
feedback แรกเลยนะครับ ก็คือแฟนคลับเขียนชื่อผิดกันเยอะมากเลยครับ
เรียกผิดกันละนาวเลยจ้า
ตำรวจทาดาลงครับ
นะครับตำรวจลงนะครับ
ตำรวจทาดาลง
เขียนชื่อกันผิดก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เราต้องประกาศอีกหนึ่งครั้งว่า C U B B I E S เขียนได้ถูกต้องนะครับผม Cubbies นะครับ ไม่ใช่
คัปปีส
ไม่ใช่
คัปเปนีส
ไม่ใช่
คัปนีส
อืม
คับบี้นะ
แล้วก็ไม่ใช่กะปิด้วย
จริงๆมันมีเถียงมาก่อนที่มันจะออกมาเป็นอันเนี้ย
ครับบี้
วิออกเสียงกับตัวอักษรที่ต้องเขียนกันอ่ะ
คือต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆ ชื่อเนี้ยเราคิดกันนานมากแบบว่านานมากๆ เราคิดไปล้ำลึกถึงขั้นที่ว่าแบบ เราเอา alphabet แต่ละตัว มานั่งแบบหาความหมายสมมตินะครับแบบ
มานั่งหาความหมาย
C C มันแปลว่าอะไรได้บ้าง
Q อะไร
เอออะไรอย่างเงี้ยคือเราหากันเยอะมากแล้วเราก็หาความหมายมาเยอะเป็น 100 ชื่อได้มั้งแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเรามาลองเรียกอ่ะเหมือนสมมติว่าเราจินตนาการภาพ generate ภาพว่าเราอยู่ในที่ที่มีแฟนคลับอยู่แล้วเราตะโกนเรียกชื่อเขา
ใช่ ใช่
เออว่ายังไงครับตึ๊ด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  ชื่อมันยังไม่ใช่อ่ะมันยังไม่เข้าปากมันยังไม่ใช่จนสุดท้าย
ใช่
เราก็เลย back to basic กลับมาอะไรที่มันดู
น่ารัก
ง่ายๆน่ารักน่ารักไหมครับ ลูกเสือเฮ้ยทำยังไงให้มันน่ารักขึ้นคับปี้คับปี้เอ้ยมีหลายคนคับปี้
ใช่
โอเค
อ่ะงั้นลองเรียก
อ่ะไม่งั้นสอน
ลองเรียก
อธิบายวิธีการสะกดก่อนแล้วก็สอนวิธีการเรียกออกเสียงสำเนียง
ทีละคน
ทีละคนเป็นสไตล์
พี่ตดากับพี่ไทยอธิบายวิธีการเรียกชื่อกับออกเสียงก่อน เดี๋ยวการออกเสียงจะให้พี่พินัทเป็นคนเรียก
ไม่ขอทีละขอแต่ละคน
อ๋อได้
ได้ไปเลยเอาได้ไปเลย
เวลาเรียก
วิธีเรียกแฟนคลับของแต่ละคน
โอเคไป
แฟนคลับ
ใครก่อนพี่ธดาก่อน
ได้ก่อน
ของผมนะครับเน้นอีกทีนะครับ CUBBIES Cubbies baby
เออ
พี่ไทย
แล้วพี่เพชร
ผมเล่นมุกซ้ำได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
อันนี้มันครั้งแรก
ครั้งแรก
โอเค
ครั้งแรก
อ่ะ
แต่ถ้าเราซ้ำเราก็จะโดนล้อไปตลอดนะ
เออ
อ้าว อันนี้คนอื่นพูดนะ
ไม่เป็นไรเอานี้แหละ
ถือว่ายอมโดนล้อนะ
ครับบี้ครับบี
โหแล้วของผมว่า
อ่ะพี่นัทก่อนอ่ะ
เก็บพี่นัทไว้ก่อน
โอ้
นินจา
ยังคิดไม่ออกเลย ปกติเรียกเขาว่าอะไรอะ
เพราะว่าถ้านินจาเล่นใหญ่แค่ไหน
พี่นัทใหญ่กว่า
จะต้องไอ้
นินจา
ไม่งั้นพี่นัท
จังหวะนี้แหละ
หล่อเหมือนเดิมนะ
จังหวะนี้แหละ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้เวลา
ได้เวลา
ผมต้องทำยังไงอะ
เอ้าเราเป็นคนท้าทายเขาเองออกมา
ใช่แล้วนินจาขอ Rip and Run ได้ปะ
ท้ออะพอมาทำอะไร
โอเค
มา มา
สไตล์ผมนะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
คาบีสคาบี
ไม่สงสารในด้อมเลยเนอะ
ไล่สเกล
นี่ไง
เออรบกวนพี่ๆถอยไมค์ออกไปสัก
ไม่
เราจะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ลุกไปตรงนั้น
ไปยืน
พี่ไปนู่นไปนู่น
ขออนุญาตสื่อนะครับ
อ่ะถอยไปหน่อยหนึงอ่ะ
ตัวนี้เขามา advance อยู่แล้ว ทุกคนครับ พี่ผมได้ฉายาว่า visual แห่ง T-pop ก็จริง แต่เขามีอีกฉายาหนึ่งที่พวกเราตั้งให้คือ High Note Chest Voice
และนี่คือ
High Note Chest Voice แห่งประเทศไทยพีนัท
มอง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 ตรงนี้ครับบี้อยู่ตรงนี้เรียกเรียก
พี่ ต้องมี pose ด้วย ต้องยืน pose ท่าด้วย
พีนัทต้อง
pose ท่า
โอเคไป
หนึ่ง
กางขาอีกนิดนึงกางขาอีกนิดนึงเออ
อ่ะ
ทำหน้าเคร่งขรึมหน่อย
ไป
ขอโทษครับ
แล้วก็เป็นปัญหาคอกูในอนาคตอีกขอบคุณมากมาก
คืออันนี้ไมค์เนี่ยตั้งอยู่ชั้น 2 ก็ได้ยินนะครับ
ขอโทษครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
แฟนคลับจะตกใจไหมเนี่ย
เป็นการเป่าประกาศนะครับเป่าประกาศ
ใช่ ตอนถึงเวลาจริงเราก็คงไฮๆประมาณนี้แหละ
นี่คือเสียงคำรามที่ดังที่สุด
ใช่
ประมาณนี้ครับ
เสือปอดใหญ่
อ่ะหลังจากเพลงนี้ลูกเราจะมีแบบว่า
หลังจากนี้มันจะต่อไปมันจะต้องวางคอนเซ็ปต์ไทยยังไงอะไรยังไงเพราะว่ามันจะต้องมีทุก ตามคอนเซ็ปต์ชื่อวงของเรา
ก็จริง ๆ แล้วอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าพวกเราไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะครับ ยังไงเราก็จะมีโปรเจกต์หลังจากนี้มาอีกเรื่อยๆ ให้ทุกคน ซึ่งก็ ไม่ใช่แค่เพลง เราจะมีทั้งรายการวาไรตี้หรือ จะมี behind the scene มี SuperCam ที่ทุกคนเคยได้ดูกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ รวมถึงตัวเพลงเนี่ย เราก็ยังยึดสิ่งเดิมก็คือ ยังไงก็ตามเราจะเป็น SuperThai แบบนี้แหละ เราจะไม่เปลี่ยนไปใช่แล้วเราก็จะคงคอนเซปต์ของชื่อ SuperThai ออกไปในทุกๆ ผลงานหลังจากนี้ครับผม ก็ ยังไม่ spoil อะไรเยอะเอาเป็นว่ารอดูแล้วกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าพวกเราก็จะทำ หน้าที่ของเราให้ดีเนาะแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆ ผลงานหลังจากนี้ครับผม
spoil เยอะก็ไม่สนุกอะเด้
ใช่
แต่ต้อง spoil นะ เพราะว่าอีกงานงานใหญ่
อุ้ย
พวกเราจะได้ไปร่วมงานนี้ด้วยก็คืองานอะไรพระ
เว่ยป๋อ Cultural Exchange Night 2025 ครับ
เย้
ไทยจอยแล้ว
ซึ่งก็โชว์นี้พวกเรามีส่วนร่วมในโชว์ด้วยเนาะก็ขอบคุณมาก ๆ ที่เราแบบเชิญเราไปร่วมโชว์ในงานนี้ เพราะว่าพวกเราตื่นเต้นมากแบบว่าเราเห็น line up ที่ออกมาแล้วเราแบบ
มี
ว้าว
พี่ๆเบอร์ใหญ่
ใช่ มีเราไปอยู่ในนั้นด้วยก็แบบพวกเราก็ทำเต็มที่มาก ๆ ให้พี่นัท spoil ดีกว่าว่ามันเป็นไง
มีนัดมา
ผมเหรอ
ออกแนวโยนแล้ว
โยนเลย
เอาจริงมันก็จะมีเอาจริงมันก็บอกได้เนาะเพราะว่า เราก็มี 2 เพลงแล้วตอนนี้คือเพลง pre debut กับเพลง debut เรา ทุกคนก็จะได้เห็นเพลง debut เป็น performance สดๆ จากพวกเรา จากที่ทุกคนยังไม่ได้เห็นเต็มๆใน MV เนาะก็ไม่รู้ว่าตัว dance performance หรือ dance practice เนี่ยจะออกมาก่อนที่เราจะได้ไปโชว์ในงานหรือเปล่า แต่ก็ถ้ายังไม่ออกก็คุณก็จะได้ดูสดๆในหน้างานวันนั้นเลยครับผม แล้วก็เอาจริงก็มีเซอร์ไพรส์แหละแต่ว่าถ้าบอกมันก็จะไม่ใช่เซอร์ไพรส์ ก็ยังไม่บอกแล้วกัน
อาจจะเปลี่ยนลุคอะไรกันหรือเปล่านะ
คุณครับคุณนี่ก็พูดเกินไป
ไม่ผมแค่ยกประเด็นที่มันน่าสนใจขึ้นมา
หรือว่าแบบต่อให้ dance performance ที่แบบวิดีโอที่ปล่อยออกไปอุ้ยของจริงมันจะเหมือนกับในคลิปหรือเปล่า
อุ้ย
เอ๊
มันจะมี
รู้สึกอากาศค่อนข้างร้อน
เมื่อยแขน
มันเมื่อยแขนนิดนึง
แขน
เอา
ไปครับ
ก่อนจะไป
จ๋า
ฝากเพลง Run the Show
Run the Show โอเค SuperThai เปิดเพลงจ้า
ฉันคนแรกสินะ
ไปครับคุณ
เชิญเลยครับ
โอเคครับทุกคนพวกเรา SuperThai นะครับเพิ่งปล่อยเพลงเดบิวต์ไปสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองครับผม ชื่อเพลงว่า Run the Show ครับผมก็สามารถไปฟังเพลงของพวกเราและดู MV ของพวกเราได้ทุกๆ streaming platform เลยเพียง search คำว่า SuperThai Official ครับ
แล้วก็พวกเรามี Dance Challenge ด้วยนะครับผมก็ฝากทุกๆ แล้วก็เข้าไปเต้นตามนะครับท่าง่ายมากๆ ทุกคนสามารถเต้นตามได้พี่ๆสื่อตรงนี้ทุกคนก็สามารถเต้นได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเต้นแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับ ติด #SuperThai_official แล้วก็เอ้ย
เฮ้ย
<laughs> SuperThai_RunTheShow แล้วก็ SuperThai Debut ครับผม
ขอโทษครับยังใหม่อยู่ครับขอโทษครับ
แฮชแท็กเพิ่งมาเมื่อวานครับมีมึนๆนิดนึง
แล้วก็ขอขอบคุณไปยัง Bravo BKK นะครับที่อวยพร
ใช่ครับ Idea Life
ใช่แล้วก็ที่นี่ด้วยที่จัดสถานที่ดีๆแบบนี้ให้เราบวกกับสิ่งนี้
ใช่นี่นะครับ
สวยงามมาก
สวยมาก
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมีภาพแปะอยู่แบบนี้ใหญ่โตมาก
ใช่
และหวังว่าจะมีภาพพวกเราขึ้นอีกหลาย ๆ ที่เลยแล้วก็ขอบคุณที่นี่มากๆเช่นกันที่ให้โอกาส
ใช่ครับ
ครับ
หวังว่าครั้งหน้าเราจะไม่อยู่แค่หน้าฮอนะครับ หวังว่าเราจะได้โชว์ในฮอ
เฮ้ยคุณครับคุณพูดดี
เอาไปเอาไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะร้องหรือจะเต้นให้พี่ดู
ร้องก่อนแล้วกันร้องก่อน
ร้องหรือจะเต้นตรงนี้ได้เลย
โอ้
ได้หมดเลยนะครับ
ไม่งั้นร้องแล้วเต้นตรงนี้เลยนะ
ได้ครับผม
ได้ครับ โอเคได้ครับ
ได้ครับ
อ๋อโอเคครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนมากๆนะครับ
ไม่ไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะ
Record
เต้นโชว์
ได้เลย
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูไลฟ์ของพวกเราในวันนี้นะครับก็
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะครับที่
มาดู
มาสัมภาษณ์พวกเราในวันนี้ฮะ
ฟังเราพูด30 นาที
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับผม
โอเค บ๊ายบาย
โอเคครับ บ๊ายบายเจอกันเด้อ